ก็สวัสดีทุกคนกันด้วยนะครับยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องกลิ่นนะครับวันนี้ผมจะมาเล่นเกม Microsoft Flight Simulator กันอีกแล้วนะครับผมนะโอเคมาเรามากลับที่ดอนเมืองนะครับผมนะตอนนี้อยู่ที่สนามบินหาดใหญ่นะครับผมนะโอเคมาทีนี้เราก็ไปที่นี่กาวเอ่อ ground connection นะครับผมอ่า Jetway request มาโอเคมาเราขออนุญาตทำ SimBrief นะฮะ SimBrief นะฮะ SimBrief dispatch simbrief dot com นะฮะโอเคจัดไปครับผมทำเหมือนเดิมนะครับโอเคเรียบร้อยนะครับผมเนาะอ่า generate flight เลยนะครับผมเหมือนกันนะครับรอสักครู่หนึ่งนะกำลังโหลด brief อยู่นะครับผมโอเคเท่านี้ก็สำเร็จแล้วนะครับผมมาเรามา import มาเลยฮะ request data อ่าลืมเอ้าทำไมมันมันทำไมมันลบให้วะก็ว่าอยู่ทำไมมันลบให้อ่ะก็งงไม่ได้ใช้นานนะฮะอาจจะเป็นไปได้อย่างนี้แหละนะครับผมโอเค import เสร็จแล้วนะครับผมไหนดูดิโอเคอย่าลืมด้วย add flight plan check SimBrief โอเคปล่อยเลยก็ได้นะครับผมเรา import ไปแล้วโอเคมาถึงเวลาสตาร์ทนะครับผม ground power ก่อนโอเคโอเคโอเค accept ไปนะอะไรอ่ะเอ้าเน็ตล่มอ่ะโอ้ยเสียดายอ่ะเน็ตล่มเป็นไปไม่ได้อ่ะทำไมเน็ตล่มบ่อยจังโอ้แย่ชิบหายเลยไม่เป็นไรฮะ รอค่าสองหมื่นเออสองพันเลยแล้วกัน โอเค แล้วก็ กางแฟบไปที่ห้าเนาะ โอเคสำเร็จแล้วนะครับผม ไหนดูดิทุกทุกอย่างเปิดครบแล้วเนาะน่าจะครบแล้วแหละ โอเค ครบ A P U start แล้วท่านผู้ชม โอเค เรียบร้อยนะครับผม ทีก็เปิดตรงนี้ปุ๊บปุ๊บ แล้วก็ปุ๊บปุ๊บ โอเคสำเร็จแล้วนะครับ Release all ทั้งหมดเลย Close all โอเค ทั้งหมดครบเนาะ โอเค เครื่องบินกำลังสตาร์ทอยู่นะครับ สวยงามนะ โอเค เรียบร้อยสำเร็จนะครับ โอเค ได้แล้วนะครับ โถ่เอ้ย ไอ เอส นี่ก็ชอบเปลี่ยนจังเลย โอเค โอเคนะครับผม ได้แล้วละได้ละ โอเค รอให้สตาร์ทให้มันสมดุลก่อนนะครับ โอเค น่าจะสมดุลแล้วแหละ สมดุลแล้ว ปล่อยเลยแล้วกัน remove shock โอเค สำเร็จนะครับ โอเค สำเร็จแล้ว แมนนวลเลยแล้วกันนะครับผม
Cockpit to ground.
แมนนวลเลย
This is ground, stand by.
นี่เลยเครื่องบินนะครับผม Boeing เจ็ดเจ็ดเจ็ด นะครับผม นะฮะ อืม เน็ตล่มโคตรเซ็งเลย แย่จะจัดเลย อะไรวะ เดี๋ยวขออนุญาตปิดวอลันต้าก่อนนะครับผม ปิดวอลันต้าก่อนนะครับผม ช่วงนี้เน็ตล่มอยู่นะครับ โคตรเสียดายอะเน็ตล่ม
Okay, sir, the bypass pin is installed, all doors and hatches closed and all ground equipment is removed.
โอเค
The parking brakes are set, you may lift.
Parking brake set, lifting the aircraft.
โอเคเครื่องบินกำลังจะ ไม่ใช่ดิ
Standing by for pushback.
อ๋อกำลังเอาล้อหน้าขึ้นนะท่านผู้ชม
Cockpit to ground.
โอเค
Go ahead.
We are cleared for start and push. Parking brake set.
Okay, cleared for push start. Please release parking brake.
Parking brakes are released.
โอเค parking brake ฮะ
Commencing pushback, you can start the engines in sequence.
ปล่อย parking brake นะครับ ผม
Yeah, we'll start in the sequence.
โอเค เครื่องบินกำลังถอยหลังนะฮะ ดูแผนที่ก็ได้นะนะครับผม อืมสวยงามนะฮะสวยงามจริงนะครับผม โอ้แย่จัดเลยสถานะเน็ตล่มมะท่านผู้ชม แย่มาก เนี่ยการบินไทยนะครับผม นี่เลยอะการบินไทยโคตรสวยนะฮะ โอเค เรียบร้อยเนาะแต่ไว้ทำเป็นปกนั่นแหละ โอเค เครื่องบินอยู่ระหว่างถอยหลังนะครับผม ถอยหลังยาวๆนะท่านผู้ชม ถอยหลังยาวๆเลยนะฮะ โอเค เรียบร้อยนะครับผม
Okay, pushback completed. Please set your parking brake.
Parking brake set.
เปิด parking brake นะครับผม
Parking brake set, lowering aircraft.
Ground. Startup is complete. You may disconnect.
Roger, good engine start, cleared to disconnect. See you at the side. Have a good flight.
Holding position waiting for the visual. Thank you and goodbye.
โอเคสำเร็จแล้วนะครับผม ลอยรถข้างหน้าไปก่อนนะครับผม โอเคสวยงามนะฮะ เดินหน้าเลยนะครับผม โอเค จะ take off แล้วนะ เตรียมรัดเข็มขัดไว้เลยนะครับผม โอเค seat belt เปิดแล้วเนาะ เปิดแล้ว เปิดแล้วนะครับผม โอเค นั่นแจ้งเตือน แจ้งเตือน โอเค ตรงๆหน่อย ตรงๆหน่อย โอเค take off เลยนะครับผม let's go take off เลยนะครับ เครื่องบินกำลังเดินทางแล้วนะครับผม จะบินแล้วนะ จะบินแล้วนะครับผม บินได้สวยงามนะฮะ โอเค ดึงขึ้นเลยอะดึงขึ้นเลย โอ้ยเวรกรรมเวรกรรม โอเค เปิด autopilot ได้เลยนะครับผม เออเบรกเบรก โอเคโอเค เกือบพลาดแล้วไหมล่ะเอออย่าโดนอย่าโดนสีแดงนะ ค่อนข้างอันตรายเลยนะครับผม โอเค บินยาวๆท่านผู้ชมนะฮะ โอเค บินยาวๆเลยฮะท่านผู้ชม โอ้บินยาวเลยอะ <laughs> บินยาวจะจัดเลยนะครับ เออลืมปิดแจ้งเตือนนะครับผมลืมลืม โอเคเรียบร้อยนะครับผม ตอนนี้อยู่ระหว่างการบินนะครับผม เหนื่อยยาวเลยอะ โอเคตอนนี้ก็มาถึง ใกล้ถึงแลนด์แล้วนะครับผมนะฮะ ตอนนี้ก็ โอ้ลงยาวเลยแน่ๆถ้าเป็นอย่างเงี้ย ตอนนี้ถึงหัวหินนะครับผม ถึงหัวหินแล้วนะครับผม โอ้นี่ไง ยาวจะจัดเลยนะครับผมโอเค อ่ะเรามาลงไต่ประมาณ สองหมื่นห้าพัน ฟีตเนาะ โอเค เปิดตรงนี้ด้วยใช้ลมอะเวลาแลนนะ โอเค ไหนดูดิโอ้มันไม้เองนะครับผม โอเค ตามด้วยเดี๋ยวเอา บี ดี หนึ่งหนึ่งแปดเนาะ บี ดี หนึ่งหนึ่งแปดอ่ะ สองหมื่น บี ดี หนึ่งหนึ่งแปดจะตรงไหมเอ่ย ถ้าไม่ตรงอาจจะต้อง ลดเพิ่มอีกนะครับผมโอเค เดี๋ยวเครื่องบินจะ land เองนะครับผมไม่ต้องกลัวหรอกนะ โอเคเครื่องบินกำลังจะ landing เองนะครับผม โอเคเริ่มจับ glide slope แล้วนะครับผม นี่ฮะท่านผู้ชมเริ่มจับ glide slope แล้วนะ land สามผ่านนะ เดี๋ยวเครื่องบินกำลังลงอะเครื่องบินกำลังลงนะครับผม เครื่องบินกำลังลงแล้วนะครับผม
One thousand.
อุ้ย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  จะถึงแล้วนะจะถึงดอนเมืองแล้วจะถึงสนามบินดอนเมืองแล้ว โอเค
Five hundred.
ห้าร้อยแล้วสี่ร้อยแล้ว
Three hundred.
สามร้อยอะ
Approaching minimums.
โอเค
Two hundred.
ผ่านนะร้อยเจ็ดสิบละ ร้อยเจ็ดสิบกิโลละ
Minimums.
โอเค อันนี้ไม่ต้องตกใจอะ โอเค
Fifty.
Thirty, twenty, ten.
โอเค สวยงาม เอ้ย เกมค้าง
Excellent landing, sir.
เวร กรรม โอเค reverse thrust ด้วย โอเค สวยงาม ใช้ได้เลย โอเค ลงจอดได้สวยงามมากเลยนะครับผม ลงจอดสวยงามมากเลยนะฮะ โอเค ลงจอดสวยงามเลยนะท่านผู้ชม สวยงามใช้ได้เลย เย้ยเร็วเกินไปเร็วเกินไป จนทำให้ล้อดิบอะ <laughs> เวรกรรม ดูเลยโมเดลรู้สึกมันบั๊กแปลกๆเลย นานมากนะ กว่า กว่าจะกว่าจะจอด นะ นานมาก โอเค โอเคพอพอพอเพลงเพลงปิด โอเค โอเคประมาณนี้เนาะโอเคตอนนี้ถึงแล้วนะครับผม ถึงแล้วนะครับ set chock ฮะ โอเค การสวิตช์ โอเคต้องไปปิดเครื่องก่อนนะครับผม งัดขึ้นก่อน แฟบแฟบออกกลางขึ้นก่อนนะครับผม โอเคเรียบร้อยนะ สำเร็จแล้วนะครับผม ใช้ได้เลยนะครับผม ปิดไฟก่อนปิดให้หมดแล้วไฟ ปิดให้ให้หมดเลยครับผม โอเค ดับหมดแล้วนะครับผม request all โอเค jetway สำเร็จแล้วนะครับผมนี่เลยนะ สำเร็จแล้วนะครับ โอเคคลิปนี้ก็พอแล้วนะครับผมนะอ่าโอเคบ๊ายบาย